ไปแล้วครับมาแล้วกลับบ้านครับมาจากตลาดครับ วันนี้วันจันทร์
มัน
วันจันทร์ตอนเย็นๆครับตอนห้าโมงครับ ห้าโมงห้าโมงครับสี่โมงห้าโมง ฝนตกครับเบิดมือมื้อนี้ครับ ฝนตกพรำพรำ เห็นสาวหมอลำมานั่งร้องเพลง ไอ้หนุ่มมานั่งบรรเลงเสียงเพลง <laughs> เสียงเพลงให้คนได้ฟัง
เสียงเพลง
หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ มานั่งให้พวงมาลัย เห็นบนนุ่น ให้เป็นแรงใจ สาวสาวหมอลำคนงาม
ไม่รู้ว่าจะเนี่ย
เขาดอกก็เริ่มม่านแล้วครับฝนก็ลิงครับโอ้เดือนตุลา เดือนตุลาจะเข้าเดือนตุลาแล้วกันยาตุลา
น้ำมันเพิ่มแล้ว
เขาดอเริ่มถอกแล้วครับเขาดอเริ่มถอกแล้ว
น้ำมันเพิ่มแล้ วเพราะว่าฝนตก
ผู้ใดวานตั้งหัวปีก็เริ่มถอกแล้วเขาดอก็ได้
วันแม่ ตะเวน
พ่อแม่น้ำจะขึ้นอีกบ่นี่น้ำ เป็นน้ำหีขึ้นไหล น้ำมันนี่
หลายมือแล้ว
มาหาใส่หม่อง
บ้านน้องจะน้ำตัวหลายมือแล้ว
ยายดีดอยู่นี่บ่ยายดีด
การท่วม
ยายดีดอยู่ไหน
ไม่รู้
ผู้เห็นยายดีดยายดีดแล้วไปใส่
ไม่รู้ นี่นี่นี่น้ำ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 ไหลแดงเลย มันเราก็คน ที่เราก็ บอกว่า มัน เราจะมีตัง
เสียงบรรเลง
หาเงินจะมีตัง
บรรเลงเพลงฟัง
โอ้มัน โอ้ย
ผู้ใดสิเบิ่งหมอลำกับหมอลำกับเบิ่งบ่ได้ครับ
ฉันเต็มแล้ว ฉัน
โอ้ยเมื่อคืนเบิ่งสาวน้อยอยู่ป่าจีนว่าเมื่อคืนนี่
แล้ว
<laughs> เบิ่งหมอลำอยู่ เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ป่าจีนครับเมื่อคืนฝนตกห้ำ มื้อนี้ว่าจะไปเบิ่งอยู่บุรีรัมย์เบิ่งบ่ได้ครับฝนตกยกเลิกครับมื้อนี้
นะหัวดำดีเดียม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝนตกห้ำมื้อนี้ยกเลิกฝน พายุเข้าครับ จะมีอีกทีนึงก็วันที่สามประมาณที่สามนี่แหละ ที่สามอยู่แถวนครพนมบ่ โอ้นครนครพนม ได้ยินข่าวว่าวันสิบห้าหรือสิบหกตุลานี่แหละแถวบึงกาฬแต่ว่าอยู่หม่องใด อำเภอของบึงกาฬไปอยู่ไปบ่นน
ฮะ
ไปบ่
ไปอย่าง
เบิ่งหมอลำสาวน้อย
ไป
วันที่สิบห้า สิบห้าเดือนหน้าเลย สิบห้าตุลา
อาชีพบ่ไปเลย
โอ้หอดบ้านแล้วครับหอดบ้านแล้วครับ
ไม่ได้เบิ่ง
หอดบ้านแล้วครับหอดบ้านแล้วครับฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ไม่ได้ชม บาท เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มก่อนเร็ว
กุญแจไปเปิดเทียนหรอแม่ กุญแจไปเปิดบ้านหน่อยสิ เออ เจมาถุงนี้ไปด้วยลูก เจมา
เออนะ มันนะ
อ๋อมอน มอนหมอยแล้ว ฝนตกฝนตกฝนตกถึงบ้านแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายได้เจอกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง วิไลคนบ้านทุ่งนำในเด้อครับเด้อ ขอให้โชคโชคมันมันกันทุกคนนะครับบ๊ายบายไปแล้ว